ราดหน้านะคะทำเองนะจ๊ะ อืม งามรส สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับใหม่อีกแล้วนะคะวันนี้กินข้าวกับใหม่มากินราดหน้านะคะทุกคน ราดหน้านะคะทำเองนะจ๊ะ อันนี้กับปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะมากินกันเลยดีกว่าค่ะ เป็นราดหน้าซีฟู้ดนะคะ มีกุ้งใส่ไก่ผสมให้มันแบบให้มันมีความนัวเนาะ ความนัวของน้ำซุปน่ะ แล้วก็ใส่อันนี้นะคะเออ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลืมอีกแล้ว อันเนี้ยอันเนี้ย อันเนี้ยอืม อย่างวะคือลืมวะ แมงกะพรุน เอาปลาหมึกไปชั่งไว้นะคะ ลืม ลืมเอาปลาหมึก ผักก็จะมีเป็น แครอทนะคะคะน้ากะหล่ำปีแล้วก็ มีอันนี้ด้วยนะ ข้าวโพดอยากกินข้าวโพด อืม หัวกุ้ง อืมไก่ แมงกะพรุนค่ะ อืม อร่อย กุ้งอุตส่าห์ลวกแป๊บเดียว กุ้งตัวใหญ่มากเลยนะคะแต่ว่า เปิดไฟนาน แล้วมันสลด มานะคะทุกคนมากินน้ำกัน แบบ หัวกุ้ง นึกว่ากุ้งมันจะเปลือกแข็ง คือตัวใหญ่มา อร่อย แต่เก็บมื่นๆ ข้าวเช้าค่ะ ไม่ค่อยกล้ากินเผ็ดมาก ปกติกินราดหน้านี่คือจะกินแบบเผ็ดรสจัดเลยนะ ชอบกินรสชาติเผ็ดหวาน แมงกะพรุน ผมสวย ไปเฮ็ดผมมานะคะ ไปทำผมมาเมื่อวาน สวยไหม สวยไหมคะ อันนี้แครอทเนี่ยก็คือแบบหั่นใส่ตอนที่ปิดแก๊สแล้วนะ ส่วนโตเป็นคนที่บ่มักกินแครอทต้ม แครอทถ้าเป็นแครอทสดอ่ะมันจะหวานกว่า ถ้าเป็นแครอทต้มอ่ะมันไม่อร่อย มันก็แล้วแต่คนชอบนะ อืม กุ้งหดไปละ นี่ค่ะ อืม งามรส รสเยอะ การคะน้าค่ะ หลายคนไม่ชอบนะ แต่ใหม่ชอบ มันกรอบอะ ครับ ฮอต หัวกุ้ง ชอบกินมากเลยนะหัวกุ้งอ่ะ แต่ต้องเคี้ยวดีๆ ไม่ได้ตักไก่มากินเลย ได้กินไก่สองตอน วาย หลายคนเข้ามาดูอาจจะเห็นว่าแบบช่องใหม่มันมีแต่พวกเส้นๆอย่างนี้เนาะ จะบอกว่าเป็นคนที่ชอบกินพวกเมนูเส้นนะคะ ไม่ค่อยกินข้าวนะ ข้าวอะกินแต่ว่า ส่วนมากจะกินเส้น เป็นก๋วยเตี๋ยวราดหน้ามาม่าอะไรเงี้ยสลับสลับกันไปนะคะสุกี้อย่างเงี้ยเนาะ ถ้าเป็นส้มตำอย่างเงี้ยนะ กินได้ แต่เป็นคนที่บ่สามารถกินส้มตำได้ทุกวัน เวลาแบบอยากกินจริงๆอ่ะ เรามากินอ่ะ กินได้ อืม ชอบกินใส่พริกไทยเยอะๆนะคะ แต่เมื่อกี้ถ่ายคลิป มัวถ่ายคลิป ก็เลยใส่ไปหน่อยเดียว ในคลิปอะถ้าเกิดว่า ใส่เยอะมันจะดูรก กุ้งตัวสุดท้าย อืม พูดถึงช่องของคนที่เขากินส้มตำมันก็เยอะแล้วเนาะ เราก็ไม่จำเป็นต้องทำให้เหมือนเขาหรอก กินอะไร กิน กินอันที่เขาชอบอะ ผม รำคาญผม ลมแรง มันไม่ได้สำหรับไว้แบบเนี้ย ช้อนอะ เนี่ยเห็นบอลมันมีที่เกี่ยว มันมีที่เกี่ยว ฮะ อร่อยค่ะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ใหม่ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย